GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษแค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการกราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame กลับมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้โหรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากครับผมขอบคุณน้องแซมนะครับผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับผมที่ให้ ไอ ดี ยืมนะครับผม ไอ ดี ให้ผมยืมมารีวิวตัวละครตัวนี้เลยครับผมนั่นคือซากุรางิร่างหัวเกรียนครับผมโอ้โห อยากจะลองเล่นมานานแล้วครับผมนี่เลยครับผมอ่าหลังจากที่สอบถามมานะครับผมเจ้าของ ไอ ดี ที่ชื่อแซมหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ย เขานะครับผมใช้แบบโอ้โหคูปองเติมเนี่ยล้างตู้เลยนะประมาณ ห้าพัน บาทนะครับผมการันตีตัวซากุรางินะครับผม ห้าพัน นะแล้วใช้เงินอีก ห้าพัน ในการอัพพรสวรรค์ของซากุรางิไปถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมเท่ากับว่า <laughs> เงิน หนึ่งหมื่น เนี่ยได้ซากุรางิแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองนะเราไปดูท่าของซากุรางิที่เขาอัพกันมาก่อนนะครับผมอ่า มาดูตรงพรสวรรค์เลยครับผม ท่าที่น้องแซมอัพมานะครับผมก็จะมีท่านี้นะครับผมอ่านะครับรับบอล jump shoot นะครับผมอ่าเป็นการรับบอลจากเพื่อนแล้วก็โดดชูตนั่นเองครับผมอ่าไม่มีท่าไหนอีกบ้าง อ่ามีท่านี้นะครับผมอ่า ลูกชูตหน้าหงายครับผมนี่ครับผม อ่านะกระโดดชูตถ้าไม่เข้านะครับผมกระโดดไปกด rebound นะครับผมจะมีโอกาสใช้หน้าชูตห่วงชูตบาสเข้าห่วงสิ อ่าสองท่าแล้วนะ เงินหนึ่งเงินห้าพันนะได้กี่ท่านะไปดูกันนะครับผมได้สองท่าแล้วนะ ท่าที่สามครับผม อ่า การบล็อกนะครับวิชากอริลล่านะครับผมก็คือบล็อกนะครับผมบล็อกให้มันเก่งขึ้นนั่นเองครับผม อ่าสามท่านะ ท่าที่สี่ท่าที่ห้าครับผม ดังเจ้าเวหาอ่านะครับผมมีอะไรอีกแล้วก็ท่านี้นะครับผม ดังเจ้าเวหาสองจังหวะนั่นเองครับผมหลอกชูดหนึ่งจังหวะแล้วกระโดดเข้าไปนะครับผม นี่ครับอ่ามีกี่ท่านะหนึ่งสองสาม ดูใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า อ่านะครับผมห้าท่านะครับผมอ่าได้ห้าท่านะ แล้วก็อ่าห้าท่านะครับผม ใช้เงินไปประมาณ หนึ่งหมื่น บาทตกท่าละมือเออตกท่าละพันบาทเลยทีเดียวครับผมโอ้โห สุดยอดนะครับผม หนึ่งหมื่น บาทนี่พรสวรรค์ได้แค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผม เงิน หนึ่งหมื่น บาทจะทำให้ซากุระของเราเนี่ยเล่นได้โหดมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะเอาซากุระตัวนี้นะครับผมไปลงแรงให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยครับผมก่อนจะไปดูการแข่งขันในแรงนะครับผมเรามาดูศักยภาพที่น้องเขาใช้ดูก่อนนะครับผม อ่าศักยภาพและรูนนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ ซากุระงิ สีเหลืองก็จะใช้กำแพงวงในนะครับผมสีฟ้าก็จะใช้ super jump สีเขียวก็ super rebound ส่วนศักยภาพ นะครับผมอันใหญ่ก็จะเป็นสู้กลางเวหาเอาไว้บล็อกนะครับผมแล้วก็นักชูดพื้นที่โล่งนะครับผมแล้วก็ความเชื่อมั่นจากทีมอ่า rune ยังเป็นเลเวลสามอยู่เลยครับนี่ครับผม ยังเป็นเลเวลสามอยู่เลยนะ อ่ารวมแล้ว rune นะครับผมประมาณสองร้อยนิดๆนะครับผมไปดูก่อนนะเท่าไหร่อ่าสองร้อยเจ็ดนะครับผม อ่าดูว่าใช้ rune ตัวนี้กับศักยภาพนะครับทั้งหมดแล้วก็พรสวรรค์แค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะทำให้สกุริของเรานั้นโหดมากน้อยแค่ไหนครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันใน rank ได้เลยก่อนจะไปดูการแข่งขันใน rank ครับผมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่และขอบคุณนะครับผมน้องแซมหนึ่งหนึ่งนะครับผมเป็นอย่างมากแล้วครับผมขอบคุณมากที่ให้ ไอ ดี มายืมนะครับผมรีวิวตัวละครตัวสกุรินะครับไปดูการแข่งขันได้เลย let's go Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่นเกมซีรีส์ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสมและของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์ซะ โอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank มันๆได้เลยครับผมฝั่งผมก็จะมีสกุระงิร่างหัวเกียร์ครับผมมีคิโยตะแล้วก็มากิชินิจินะครับผมฝั่งเขาจะมีครับผมสกุระงิเหมือนกันแต่เป็นร่างแรกนะครับผมแล้วก็ฟูจิมะเคนจิและมิสึอิฮิซาชิครับผมโหกะจะมาเล่นวงนอกกันอย่างเดียวหรือเปล่าต้องมาติดตามดูได้เลยครับผมแข่งกันที่ครับผมสนามไคนันครับผมจะมาดูฟอร์มของสกุระงิร่างหัวเกียร์จะคุ้มค่าในราคา หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่าที่เสียไปนะครับผมมาดูการจับบอลครับผมเป็นฝั่งเขาที่ได้บอลครับผมโอ้โหมิจจี้ส่งให้ฟูจิมะส่งให้สกุระงิส่งให้มิจจี้ทิ้งโอ้โหกระโดดไปก่อนครับผมโอ้โหมากิหลอกให้ผมผมหลอกหนึ่งครั้งแล้วก็กระโดดเข้าไป dunk อย่างสวยงามครับนำไปก่อนสองต่อศูนย์ครับผมฝั่งเขาได้เปิดบอลอีกรอบส่งให้ฟูจิมะสเตปไปข้างๆหลอกส่งให้มิจจี้กระโดดโดนคิโยตะบล็อกไปเต็มๆครับผมมากิเก็บบอลได้หลอกส่งให้ผมผมทำไงหลอกหนึ่งครั้งแล้วก็ส่งให้โอ้โหคิโยตะ layup เข้าไปครับผมหลอกหนึ่งครั้งแล้วรอจังหวะคิโยตะวิ่งสอดเข้ามา layup ครับผมสวยงามจริงๆครับผมดูมาอ่าฟูจิมะได้บอลแล้วก็สเตปไปด้านข้างกระโดดชูเข้าไปอย่างสวยงามมากิตามไม่ทันจริงๆครับผมผมได้ถือบอลส่งให้มากิมากิหลอกหนึ่งครั้งส่งให้ผมผมทำไงเลี้ยงมาว่างๆแล้วก็ชูดดูเลยครับผมโอ้โห ลงไปเรียบร้อยเป็นผลจากการซ้อมชูตสองหมื่นลูกนั่นเองครับผมฝั่งก็จะแก้เกมยังไงมิจี้หมุนหนึ่งครั้งกระโดดชูตเลยครับผมอืมติดโอ้โหแย่ง rebound ซากุรางิไม่ได้แต่ผมกระโดดตบไปได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ฟูจิมะกระโดดชูตครับผมซ้ำเข้าไปเรียบร้อยครับผมสี่ต่อหกโอ้โหแย่ง rebound ร่างแรกไม่ได้จริงๆครับผมดูกันต่อมากิหลอกครั้งส่งให้ผมผมหลอกหนึ่งครั้งเอาไงแล้วก็เข้าไป dunk เฉยเลยครับผมโอ้โห กระโดดบล็อกกันไม่ได้ทั้งสามคนเลยครับผมซากุรางิร่างแรกส่งให้มิจี้ทำไงมิจี้หมุนหนึ่งครั้งกระโดดชูตโดนรบกวนไม่ลงจะแย่ง rebound ได้ไหมโอ้โห โหดจริงๆร่างแรกแย่ง rebound ไม่ได้แล้วก็ส่งให้มิจี้ชูตสามแต้มเข้าไปครับผมต้องหาวิธีแก้การ rebound ของซากุรางิร่างแรกนะครับผมอ่าได้บอลคิโยตะส่งคืนให้มากิส่งให้ผมผมยังไงหลอกหนึ่งครั้งแล้วก็ส่งคืนให้มากิชูตรบกวนไม่ลงเอาไงจะแย่งได้ไหมโอ้โหแย่งไม่ได้มิจี้ได้ rebound ไปครับผมแล้วก็ส่งให้มิจี้ได้บอลอีกครั้งแล้วก็ส่งให้อือสกุลร่างแรกครับผม หลอก dunk เฉยเลยครับตั้งตัวไม่ทันบล็อกไม่ทันจริงๆครับผมส่งให้มากิแล้วผมครับผมทำไมมากิหลอกยังไงส่งให้คิโยตะ dunk เฉยเลยครับ dunk บ้างสิบต่อแปดแล้วครับผม ฝั่งเขาได้เปิดบอลมิจี้ทำไงเลี้ยงมาหมุนหนึ่งครั้งหลอกหนึ่งครั้งแล้วก็ชูดเลยครับผมโดนรบกวนไม่ลงโอ้โหสกุลงิ rebound ได้อีกแล้วผมไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเลยครับผมตอนนี้กลายเป็นฟูจิมะที่ชูดเข้าไปอีกแล้วเป็นสิบต่อสิบแล้วผมต้องแก้ปัญหาการ rebound แล้วผมอืม rebound ได้ได้เปรียบครับผมผมชูดสองแต้มอีกเช่นเคยนะครับผมผลจากการซ้อมชูดสองหมื่นลูกลงอีกแล้วครับผมสิบสองต่อสิบครับผมอ่าผมต้องคิดหาวิธีแก้การ rebound ของสกุริงิแล้วครับผมสู้ไม่ได้จริงๆลูกนี้ผมบล็อกไปอีกครั้งนะครับผมจะหลอก layup ได้ยังไงครับผมคิตะได้บอลครับผมหลอกหนึ่งครั้งส่งให้มากิมากิหลอกให้คิตะ layup เข้าไปสวยงามอีกแล้วนำแล้วครับสี่แต้มสิบสี่ต่อสิบครับผมสกุริงิได้ปลดบอลส่งให้มิเจมิเจจะชูหรือเปล่าทำไงสกุริงิส่งให้ฟูจิมะหลอกชูเลยครับผมต้องแย่งให้ได้คราวนี้กระโดดเซตบอลก่อนแล้วก็แย่ง rebound ได้สำเร็จครับผมโอ้โหต้องใช้วิธีนี้ครับผมแล้วก็ตามด้วยการชูตสองมือดูไม่ลงครับผมสกุริงิ rebound ไปได้อีกรอบหนึ่งเอาไงฟูจิมะหลอกส่งให้มิจิมิจิหมุนหนึ่งครั้งส่งให้สกุริงิกระโดดโอ้โห layup หลอกไปครับผมตามไปบล็อกไม่ทันครับผมทีนี้ต้องเราต้องเซตบอลก่อนนะครับผมไม่งั้นแย่ง rebound ของสกุริไม่ได้แน่นอนครับผมคิวตะเปิด ulti เลยครับผม เรียบร้อยสิบหกต่อสิบสองครับผมมิจิได้ถือบอลหมุนหนึ่งครั้งแล้วก็หลอกหนึ่งครั้งส่งให้สกุริงิทำไงสกุริงิหลอกส่ง ติด มิจิได้บอลแล้วก็กระโดด rebound ได้ไหมไม่ลงไหมไม่ลงผมกระโดด rebound ซ้ำได้อีกรอบก็ผมโอ้โหเริ่มจับทางการ rebound ได้แล้วครับผมส่งให้ผมผมหลอก dunk เข้าไปสวยงามอีกรอบครับผมโอ้โห สุดจริงๆดูกันต่อฟูจิมะได้บอลส่งให้มิจิหมุนมาด้านนี้แล้วก็โดดโดนบล็อกสิครับจะชูตตลอดได้ยังไงครับผมกิโยตะส่งให้มากิมากิโอ้โหเรียบร้อยเปิด ulti ครับผมสามแต้มไปเลยครับผม ขาหักปุ๊บถอยหลังเข้าเขตสามแต้มก็ชูดเลยครับผมซากุรางิทำไงเลี้ยงเลี้ยงตัดมาส่งให้ฟูจิมะฟูจิมะหลอกไหมหลอกให้อ่ะแล้วก็มิจิมิจิหลอกอีกครั้งแล้วก็ส่งให้ฟูจิมะหลอกให้ซากุรางิเปิด ulti ทำไงโดนบล็อกสิครับผมโอ้โหบล็อก ulti เฉยครับผมแล้วก็เลี้ยงชูดอีกรอบนึงก็ลงไปครับผมดีที่ได้ฟูจิมะนะครับผมซ้ำไปอย่างสวยงามอ่าซากุรางิผมได้บอลส่งให้มากิครับผมมากิหลอกหนึ่งครั้งติดส่งให้ผมผมทำไงหลอกหนึ่งครั้งแล้วก็เข้าไป dunk เลยครับผมยี่สิบสามสิบสี่แล้วครับผม อ่ามิจิได้ถือบอลชูดโล่งๆเลยครับผมเรียบร้อยโอ้โหลักไก่ยิงเฉยเลยครับผมอ่ากิโยตะได้บอลส่งให้มากิมากิชูดบ้างครับผมเข้าไหมไม่เข้าผมเปิด ulti สวนไปเลยครับผมไม่ปล่อยพลาดจริงๆลูกนี้ครับผมเรียบร้อยยี่สิบห้าสิบเจ็ดแล้วครับผมอ่าทำไงฟูจิมะหลอกชูดเลยครับผมไม่ลงครับผมผมต้องเซตบอลแล้วก็ rebound ได้อีกรอบเป็นทางแก้ที่ดีแล้วครับผมเพราะว่าสู้กันตรงๆของซากุรางิร่างแรกไม่ไหวจริงการ rebound นะครับผมเรียบร้อยแล้วก็ rebound เสร็จส่งคืนให้เขาเขาส่งคืนมาให้ผมชูดสามัญชนไม่ใช่ครับผมชื่อสองหมื่นลูกนะครับผมลงไป ลูกนี้เปิด ulti ไม่โดนครับผมเสียดายมากๆแล้วก็ชูดอีกรอบลงไหมลงเรียบร้อยยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดครับผม เสียดาย ulti มากครับผมดูกันต่อมากิอันกิติดส่งให้ผมผมทำไงเข้าไป dunk เลยครับผมโอ้โหไม่ลงเขา rebound ได้ส่งให้มิจิชูดอีกรอบนึงทำไงลงไหมไม่ลงผม rebound ซ้ำอีกรอบนึงครับส่งให้โอ้โหมากิหลุดครับผมแล้วก็ทำไงกันต่อครับส่งให้ฟูจิมะฟูจิมะชูดสามแต้มลงไหมลงไหมเรียบร้อยตามมาแล้วครับผมยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดครับผม พลาดกันเลยทีเดียวแต่ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับผมมากิทำไงมากิส่งให้คิโยตะคิโยตะ dunk เข้าไปครับผมห่างไปเลยยี่สิบเก้าต่อยี่สิบสามครับผมมิจี้ครับผมมิจี้ชุดเลยครับโดนรบกวนรุนแรงครับผมผมวิ่งไป rebound ซ้ำได้อีกรอบครับผมส่งให้คิโยตะคิโยตะทำไงครับผมหลอกชุดธรรมดาเลยครับผมไม่ลงผม rebound ซ้ำอีกรอบครับผมโอ้โหทำไงออกข้างนอกเอาไงปิดท้ายไหม dunk ปิดท้ายไปครับผมโอ้โหสามสิบเอ็ดครับผมยี่สิบสามอ่าเหลืออีกหนึ่งวิคงไม่มีปัญหาชุดลูกสุดท้ายครับผมไม่ลงครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผมว่า rate คะแนนครับผมของซากุรางินะครับผมในราคา หนึ่งหมื่น บาทจะเป็นยังไงครับผมโอ้โหครับผมทำไปได้ถึงสิบแปดแต้มครับผมเจ็ด rebound เลยครับผมมากกว่าร่างแรกเป็นหนึ่งครั้งเนาะบล็อกได้สองครั้ง assist หนึ่งครับผม rate ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ถือว่าสูงเลยทีเดียวครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมไป let's go โอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมกับการรีวิวตัวซากุรางิร่างหัวเกรียนนะครับผมโอ้โหกว่าจะได้มาแล้วก็พรถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เงินไปทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทเลยครับผมถือว่าเป็นการลงทุนที่แบบ สูงนะครับผมโอ้โหหมื่นหนึ่งได้พรแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองครับผมไม่ถึงสามสิบด้วยนะแต่มันก็แลกมาด้วยความคุ้มค่าแล้วก็ความใจรักนั่นเองครับผมโอ้โหโดยส่วนตัวแล้วตัวซากุรางิเนี่ยมันโหดมากๆนะครับผมดู status เริ่มต้นนะแค่ rebound ก็เป็นร้อยแล้วครับผมในจะเรื่องของอ่า skill พื้นฐานที่ติดตัวมาไม่ว่าจะเป็น skill dunk skill shoot ครับผมระยะกลางอ่าต้องพูดก่อนว่าตัวสกิลร่างนี้ครับผมโอ้โหไม่ใช่แบบตั้งรับแบบเต็มตัวอย่างร่างหนึ่งนะแต่มันโอ้โห พัฒนาขึ้นมาให้บุกได้เต็มที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการชูตระยะกลางที่ถือว่าแม่นเลยทีเดียวครับผมแล้วก็การ dunk ระยะในครับผมจากร่างแรกที่ layup ธรรมดาใช่ไหมโดนบล็อกง่ายอันนี้เสริมเข้ามาครับผมในเรื่องของการทำคะแนนแบบเต็มตัวจริงๆครับผม โอ้โหแล้วดูครับผมถึงพอไอถึงไม่ใช่สิไม่ใช่พรสิถึงนะครับผมไอเรื่องของ rune ที่มีมาครับที่น้องเขามีมาเนี่ยมันถือว่าไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่าสามารถเล่นได้ขนาดนี้ครับผมผมก็ว่ามันก็ ถ้าใจมันรักมันก็มันก็ดูคุ้มค่านะกับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไม่ใช่เงินรางวัลอีก <laughs> เงินที่เสียไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมโอ้ แล้วก็ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่งสรุปก่อนผมชอบมากเลยเลยนั่นก็คือการ rebound ที่มี skill การเซตบอลหลอกหนึ่งครั้งก่อนครับผมเพื่อไม่ให้ตัว rebound เก่งๆเนี่ยสามารถแย่ง rebound เราได้ใช่ไหมกระโดดเซตบอลขึ้นไปแล้วก็โดด rebound ซ้ำอีกรอบเนี่ยโอ้โหผมว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะเวลาไปเจอตัวที่ rebound เก่งๆอย่างซากุรางิร่างแรกเนี่ยหรือว่าตัวอย่างอ่าทากาซังโงเนี่ย skill นี้ผมมองว่าจำเป็นมากจริงๆครับผมสรุปโดยรวมเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยครับผมแต่มันก็ต้องแลกมาด้วยเงินจำนวนหนึ่งถือว่ามากเลยนะครับผมก็ตัดสินใจเอาเองนะครับผมแต่หลักการคุ้มค่าผมว่าคุ้มมากๆแล้วก็เก่งมากๆเลยครับผมอ่าโอเคท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมกับการรีวิวตัวซากุรางิร่างหัวเกรียนครับผมอ่าในนะครับโหพรสวรรค์ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่าท้ายนี้ก็อย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ก็เกมขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย